พระเจ้าเมงคะยินโยปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ตองอู ราชวงศ์ตองอูเป็นราชวงศ์และอาณาจักรที่สองของประวัติศาสตร์พม่าพระเจ้าเมงคะยินโยเดิมเป็นนายทหารที่มีความสามารถในการรบ ได้ทำการรวบรวมชาวพม่าที่อยู่กันอย่างกระจัดกระจายหลังการล่มสลายของอาณาจักรพุกามภายหลังการโจมตีของมองโกล ทรงครองราชย์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก นับแต่สมัยของพระองค์ตองอูมีกำลังแข็งแกร่งมากขึ้น อาศัยโอกาสที่อังวะกำลังเกิดความยุ่งยาก และอ่อนด้วยกำลังเมงคะยินโยจึงเข้ายึดครองแขวงยะมีตึงกับเย หอลุ่ยงา เมื่อเมงคะยินโยอภิเษกสมรสกับราชธิดาของฉวยนันเจาะชีงอกษัตริย์อังวานั้น และได้แคว้นกะยอสีมาเป็นสินสมรส จากการที่เมงคะยินโยได้กะยอสีซึ่งเป็นกุญแจสำคัญทางเศรษฐกิจของอังวะ จึงทำให้เศรษฐกิจของตองอูเจริญรุ่งเรืองขึ้น พอพวกไทยใหญ่ยึดอังวะได้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อย